เลยนะ ฟรีกงฟรีเกมก็ไม่มี หวานเจี๊ยบสิครับแบบนี้ เดี๋ยวลอง bet สิบดูนะฮะวัดดวงนะครับผมดูน่าจะได้เยอะอยู่
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down.
อุ้ยเน้นๆน้ำเต้า
Everybody knows I ain't faking now.
โอ้ ย
Everybody knows my heart's vacant now.
น้ำเต้า
Yeah, she hates me now.
คนด
I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone.
ู
I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in.
แล้วช็อตนี้โอ้ โหเต็มหลอด
Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in.
มาดิคนดู
Easier to break it off best friends.
มาอีกแล้วโอ้โห
I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright.
เน้นๆไป เน้นๆไป
It's so cold.
นะฮะคนดูนะครับผม
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
ก็โอเคครับผมก็กราบสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านด้วยนะครับผมนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับผมบักหยองพาปั่นนั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมวินวินน้ำเต้าปูปลานั่นเองนะครับผมก็จะบรรลุทุนห้าไม่ใช่สิคนดูทุนหนึ่งร้อย <laughs> แต่เบ็ดห้านะครับผมแหมจะไปทุนห้าบาทซะแล้วนะ <laughs> ได้เบ็ดหนึ่งห้าหมุนเท่านั้นแหละถ้าไม่เข้า หรือว่าจะลองทำดีว่าคนดู ทุนห้าบาทแตกหมื่นอย่างเงี้ย เออ แต่ไม่รู้แตกหรือเปล่านะอ่ะเดี๋ยวต้องลองทำดู มันต้องมีสคริปต์แหละนะ อืมมาดีคนดูมา ฟรีเกมมาเร็วขนาดนี้ จะแตกเยอะหรือเปล่าแค่นั้นเราก็ดู แต่ว่ามันเบ็ดห้านะ น่าจะได้อยู่ ถ้ามันไหลแบบว่ายาวๆอย่างงี้ กูเยอะๆสักหน่อย แล้วแบบตัวแพงหลงฝูงอะไรแบบนี้คุณดูชื่อห้าสิบสองบาท มาดิ คูณเจ็ดไปแล้ว โบ๊ะ สวยครับผม สี่สิบสี่บาทนะฮะ หัวใจยังเต็มอยู่นะคนดู หลอดยังเต็มอยู่นะคนดู ยังไม่ลดเลยคนดู ยังไม่ลดเลยคนดู เวอร์ มาเถอะว่าวันนี้ มาเถอะว่า มาเถอะว่าคนดูโอเคครับผมแปดฟรีได้มาทั้งหมดนะครับผมสองร้อยสี่สิบสามบาทก็ถือว่าโอเคนะครับ ดีกว่าไม่ได้เลยนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะก็ทีละนิดทีละน้อยแล้วกันนะฮะคนดูนะครับผมส่วนใครนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปผมใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะคนดูนะฮะ เอาแล้วนะครับ free game มาพอจบปุ๊บ ไม่มีอะไรเลย เอ้า โอ้โห free spin เบรกแตกคนดูฮัลโหล คืออย่างนี่ ยังไง โอ้โห มันผ่านไปอีกแล้วคนดู แม่งเริ่มโดนแล้ว เริ่มเงียบแล้วไง ประเด็น เริ่มไม่มาแล้วไง ให้ที่เดียวพอเขาว่านะ <laughs> สามออโต้สุดท้าย ไม่มีอะไรเลยคนดู มันมาแบบเงียบจัดเลยนะ ฟรีกงฟรีเกมก็ไม่มี หวานเจี๊ยบสิครับแบบนี้ เดี๋ยวลอง bet สิบดูนะฮะวัดดวงนะครับผมดูน่าจะได้ เยอะอยู่ อุ้ยเน้นๆน้ำเต้า โอ้ย หนำเต้า คนดู แล้วช็อตนี้โอ้โหเต็มซอสมาดิก็ดู มาอีกแล้วโอ้โห เน้นๆไป เน้นๆไปนะฮะคนดูนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบสองบาท เน้นๆไปนะครับผมท่านผู้ชม ของจริงว่ะ โป๊ะสวย น้ำเต้า โอ้โห มาอีกแล้ว โอ้โห แต่ละดงแต่ละดอกสวยๆทั้งนั้นนะครับผมมาดู หวานเจี๊ยบ แล้วมันสวยจัดนะฮะหกร้อยหกบาทจุดห้าสิบสามนั่นเองนะครับผมดู โบบาไปอีกรอบนะครับผมดู โบบาไปอีกรอบนะครับผมดู แล้วมาตึงๆขอตึงๆขอสักพันห้าได้ไหมเบ็ดสามสิบลองพันห้าดูดิ ถึงหรือเปล่า ถึงหรือเปล่าพันห้า เบ็ดสามสิบ สักทีเถอะมาพันห้า โอ้โห เหลือจะเชื่อเลยนะ ไก่มาอุ้ยสวยแค่นั้นแหละคนดูรอบเดียวพอนะครับผมก็ปิดท้ายกันไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่ง บาทนั่นเองนะครับผมรางวัลเมกานั่นเองนะครับผมก็สำหรับน้ำเต้าปูปลาทุนหนึ่งร้อยก็ได้กำไรนะครับผม สองพันหนึ่งร้อย นะครับผมก็พอเลยละกันนะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะฮะกดไลค์นะครับผมกด subscribe ผมด้วยละกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah.